หนึ่งความเคลื่อนไหวที่สำคัญค่ะคุณทวันรัตน์คุณผู้ชมพรุ่งนี้
ค่ะ
26 เมษายนนะคะจะเป็นวันที่ทางด้านของบุคคลสำคัญของอเมริกาทั้งนายเร็กซ์ ทิลเลอร์สันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกานายจิมแมตติสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายแดนโคสผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติรวมไปถึงพลเอกโจเซฟดันฟอร์ดประธานคณะเสนาธิการร่วมเขาจะทำการบรรยายสรุปสถานการณ์ในเกาหลีเหนือให้กับสมาชิกวุฒิสภาทั้ง
ค่ะ
10 คนได้รับฟังกันในวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่นในทำเนียบขาวซึ่งตรงนี้ต้องจับตามองหลังจากที่เขาสรุปเหตุการณ์นี้แล้วสหรัฐอเมริการวมไปถึงกองทัพจะมีการเดินหน้าปฏิบัติการใดๆเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณทวันรัตน์เพราะว่าเหตุการณ์ที่คาบสมุทรเกาหลีนี่ตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะแต่ไม่ใช่แค่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและเกาหลีเหนือเท่านั้นนะคะที่ต้องจับตาในตอนนี้แต่คู่ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นกันนะคุณผู้ชมเพราะล่าสุดนี้ค่ะกระทรวงกลาโหมของสหรัฐบอกว่ามีการตรวจพบเครื่องบินรบของรัสเซียไปบินเฉียดอยู่ใกล้ๆกับน่านฟ้าที่รัฐอะแลสกามากถึง4ครั้งแล้วนะคะตลอดช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โหไปป้วนเปี้ยนกันเขาบอกว่าเยอะเป็นประวัติการณ์ในรอบ 2 ปีครึ่งคุณทวันรัตน์
ค่ะ
ทางด้านของเรือเอกเจฟเดวิสนะคะเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกมาแถลงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่าศูนย์บัญชาการการป้องกันน่านฟ้าอเมริกาเหนือหรือว่านอราดแจ้งนะคะบอกว่าพบเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตูโปเลฟตู 95 ไปบินเฉียดใกล้ๆกับเขตน่านฟ้าของอเมริกา 3 ครั้ง 3 คราด้วยกันตั้งแต่วันที่
ค่ะ
17 18 และ 20 เมษายนที่ผ่านมาเขาบอกว่าบินเข้ามาใกล้น่านฟ้าเหนือหมู่เกาะอาลูเชียนถึง 2 ครั้งและระหว่างเกาะใหญ่อะแลสกากับแคนาดาอีก 1 ครั้งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกอย่างที่บอกไปในรอบ 2 ปีครึ่งที่รัสเซียส่งเครื่องบินรุ่นตู 95 เข้ามาวนเวียนในแถบน่านฟ้านี้ด้วยค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้ค่ะยังพบเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลของรัสเซียอีกหลายลำด้วยนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นคุณผู้ชมมีรุ่นอิลยูชินอิล38อันนี้ไปพบอยู่แถวน่านฟ้ารัฐ阿拉สกา19 เมษายนค่ะ
ค่ะ
และสหรัฐเขาก็เลยมีการส่งเครื่องบินไปประกบแล้วก็ติดตามความปลอดภัยด้วยแต่อย่างไรก็ตามค่ะในทางตรงกันข้ามมีการตอบโต้กลับมานะคะจากทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย
ค่ะ
บอกว่าปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นในเขตน่านฟ้าสากลก็เลยถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะและรัสเซียเขาก็ฟ้องด้วยนะบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็พบเครื่องบินสอดแนมของสหรัฐมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆน่านฟ้าสากลเหนือทะเลบอลติกและใกล้กับฝั่งตะวันตกของรัสเซียหลายครั้งด้วยเหมือนกันในระยะนี้ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ปกติก็คือสำรวจน่านฟ้าปกติแต่เราก็ไม่รู้นะคะเพราะว่ามันเกิดในช่วงที่มีความตึงเครียดเกาหลีเหนือเนี่ยนะสิเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามันมีความพิเศษอะไรหรือเปล่า
ค่ะ เกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะก็ต้องติดตามใกล้ชิดค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ